วันนี้เราอยู่กับไฟส่องสว่างกลมไร้สาย 18 โวลต์ยี่ห้อโยชิโน่สะดวกทนทานสามารถพกพาไปใช้งานได้ทุกที่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในกล่องเขามีอะไรให้บ้าง อุปกรณ์ที่มีมาให้ในกล่องจะมีไฟส่องสว่างกลม 1 ชิ้น แบตเตอรี่ 18 โวลต์ 1 ชิ้นที่มาพร้อมกับแท่นชาร์จ ส่วนสเปคของเจ้าไฟส่องสว่างกลมตัวนี้ จะมีแรงดันไฟฟ้าอยู่ที่ 18 โวลต์ สามารถใช้งานต่อเนื่องได้นาน ระยะเวลาในการชาร์จอยู่ที่ 1 ชั่วโมง อายุการใช้งานสูงสุดอยู่ที่ 20,000 ชั่วโมง ความสว่างของหลอดไฟอยู่ที่ 30 ลูเมน อุณหภูมิสีอยู่ที่ 8,000 ถึง 1,100 เคลวินเจ้าไฟตัวนี้สามารถส่องสว่างเห็นวัตถุได้อย่างชัดเจนในระยะของแสงไฟ ไฟ LED 9 ดวงให้ความสว่างเพียงพอสำหรับการทำงาน สามารถปรับก้มเงยให้เหมาะกับการใช้งานได้ เรามาพูดถึงข้อดีและข้อเสียของเจ้าไฟส่องสว่างกลมตัวนี้จะมีแบตเตอรี่ที่เป็นขนาด 18 โวลต์ สามารถใช้งานได้นาน สะดวก สามารถเปลี่ยนกับเครื่องมือในซีรีส์ 18 โวลต์ของยี่ห้อโยชิโน่ได้ทุกชิ้นการออกแบบที่ดีทำให้สามารถใช้งานได้สะดวกสบายและคล่องตัวมากขึ้น สามารถวางตั้งและปรับองศาของไฟได้อย่างอิสระ ส่วนข้อเสียจะมีน้ำหนักที่มากกว่าไฟฉายทั่วไปอยู่เล็กน้อย และเมื่อแบตเตอรี่อ่อนทำให้เครื่องมือไม่สามารถทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ